อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าแปลงหญ้าในของเฮานะครับ ที่เฮาปลูกไว้นะครับ ผมเพื่อที่จะให้งัวกินนะครับ ผมไอ้ฝั่งข้างๆนี่นะครับ เป็นแหล่งน้ำนะครับ เป็นแหล่งน้ำอ่าสาธารณะนะครับ ที่เฮาได้มีการกักเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะให้อ่าให้หญ้าในของเฮานะครับ ในช่วงที่มันดินแห้งๆนะครับ ผมเฮาสังเกตเบื้องดินนะครับการดินแห้งดินบ่ซุ่มนะครับเฮาก็จะมีการสูบน้ำนะครับ จากแหล่งน้ำตรงเนี้ยให้กับหญ้าในของเฮานะครับ ผมหญ้าในของเฮาก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงยามแลงแล้วนะครับ ผมก็มาถ่ายค่ำจักหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าเพิ่งเอางัวเข้าคอกนะครับ บางครั้งก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็เลยต้อง <coughs> เอาเวลาตรงนี้แหละครับอ่ามาถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการนะครับ อยากจะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าหญ้าในของเฮาที่ปลูกไว้นะครับอ่าตัดได้หลายต่อแล้วนะครับกับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ผม <coughs> นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับพี่น้องครับเบิ่งครับส่วนตรงนี้นะครับกับเป็นหญ้าในที่เขาได้เตรียมไม้นะครับ ผมเตรียมไม้ขึ้นหยังนะครับ คืออ่าช่วงนี้ฝนตกหลายไหมครับที่ให้ที่ดินที่มันเป็นฐานของหญ้าในนะครับอ่าถืกหญ้าหลายเฮ็ดให้งัวนะครับบ่ค่อยกินหญ้าของเฮาอะไรกับบวกครับ ความแก่นะครับ ความแก่ของหญ้าพร้อมนะครับ <coughs> งัวก็เลยบ่ค่อยกินดีปานใดเฮาก็เลยต้องมีการเตรียมใหม่นะครับบ่ว่าเตรียมปลูกใหม่นะครับก็คือเตรียมต่อใหม่หรือเตรียมรุ่นใหม่ โดยนะครับการที่เฮาตัดหญ้าในให้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ชิดดินนะครับผม แล้วนะครับ ระบบรากของหญ้าในนะครับ ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาสูบน้ำใส่นะครับบ่โดนนะครับหญ้าก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ได้ดีคือเก่านะครับผมอ่าช่วงนี้นะครับก็อาจจะค่ำจักหน่อยนึงนะครับ อาจจะมีเวลาบ่ค่อยหลายก็เลยมาถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ่งอย่างน้อยนะครับก็เป็นการอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับพี่น้องบางคนที่ติดตามกันอยู่นะครับผมอันนี้นะครับคือแปลงหญ้าในของเฮานะครับผมอ่าค่ำจักหน่อยพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อครับ อันนี้คือหญ้าในคือกันนะครับ แต่ว่าเฮาตัดได้หลายรุ่นแล้วนะครับพี่น้องก็เบิ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะเขียวค่อนข้างที่จะงามดีมากๆเลยนะครับอ่านี่แหละครับพี่น้องครับเบิ่งครับคือวิถีชีวิตนะครับของของเฮานะครับที่ <coughs> ปลูกหญ้าในนะครับเลี้ยงงัวนะครับปลูกหญ้าให้มันหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์แต่ผมก็อยากจะแนะนำอยู่ครับว่าหญ้าในนะครับก็มีการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนี่ครับปลูกที่เดียวนะครับปลูกที่เดียวนะครับ เก็บเกี่ยวได้หลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้คือเกือบจะปีแล้วนะครับก็อ่าให้ปริมาณให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่าพี่น้องกับเบิ้งเดี๋ยวผมพี่ให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าในของเฮานะครับ ผม อ่า นี่นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่อยู่แถวบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับที่สนใจสายพันธุ์หญ้านะครับ อยากจะเอาหญ้าไปปลูกนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมคันมันมีพันธุ์นะครับเขาก็จะมีการแบ่งให้กับพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะเอาให้งัวให้ควายหรือสัตว์กินพืชทุกๆชนิดกินก็ได้นะครับ ผม อ่านี่แหละครับคือวิถีชีวิตของเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวของเฮา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะบ่ได้มีหยังยุ่งยากมากมายนะครับ แค่ปลูกหญ้า นะครับ แล้วก็รักษาแหล่งอาหารนะครับ นี่ครับเฮาเลี้ยงงัวนะครับ แหล่งอาหารของงัวนะครับ ก็คือหญ้าเพราะนั้นแล้วเฮาก็เลยต้องปลูกหญ้าให้งัวกินนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อเนยนะครับให้น้องถึงใจ กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยครับขอบคุณครับ